ไก่เฟี้ยงหน้าเลย
ออกไปกินไหม
ไปพี่ไปอยู่แล้วแถวบ้าน
เดี๋ยวรอตุลาให้
เดี๋ยวรอตุลา
เฮ้ยไม่พอจบซีซั่นเราไปขึ้นเหนือก่อนเลยไปบ้านปองก่อน
อืม
ทัวร์เลยลงมา
เฮ้ยมาต้องไปหน้าหนาวดิ
ตู้คันหนึ่งจริง
ต้องไปหน้าหนาวดิ
3 วัน 4 วันจบ
ไม่เชียงใหม่ต้องไปหน้าหนาวดิ
ก็ไปปีใหม่ไง ออกบ้าน
มันก็ไม่ได้ไปไงคือมันแยกกันเนี่ย
หมูยาวเหรอ
คือจบไปปุ๊บต้องแบบอัดก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปุ๊บอ่ะเขาอ่านงานให้เราก่อน
ถามเถอะว่าจะว่างไหมพอจบปุ๊บอ่ะ
เออ นั่นแหละ
แต่พี่เราเนี่ยน่าจะว่า
เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์เหมือนตอนที่เราอ่ะขอบคุณตอนเข้ามา
ตอนก่อนเข้าใช่ไหม
ใช่
ไอ้กินไอ้กิน อันนี้อร่อย
เพิ่งรู้ตัวเองเป็นคนร้องไห้ง่ายมากเลยเนี่ย
คนอื่นเขารู้นานแล้ว
กูก็จะมากินเยอะนะ
นี่คือเพิ่งมารู้เนี่ยตอน ไม่หิว เนี่ยอ่ะตั้งแต่วันอาทิตย์ วันเสาร์ที่ผ่านมาวันไหนไม่ร้อง
คนน่าผีอ่ะ
เมื่อวานร้องอ่ะ
น้ำหนัก
เมื่อวานไม่มีอะไร
กินเหนียว
เมื่อวานที่ไม่มีอะไร
แม่พอวันนี้ไม่มี
มันจันทร์เรามีอะไร
จัดเลยจ้า
ไม่ใช่เพราะมันมีเป็นเพราะมันมีเค้ก
พวกนี้เราคงง้อใช่ไหม
ร้องตั้งแต่รับโจทย์อ่ะ
อ๋อครูง้อจะไม่มาส่ง
เราร้องตอนเสาร์
จะมาในครั้งของตัวเองแทน
วันอาทิตย์รับโจทย์ร้อง
ศุกร์ด้วย
สอนคนเดียวเหรอ
ศุกร์ก็นั่งจับมือร้องไห้
เริ่มจากศุกร์
พูดอะไรต่างๆนะให้เราเข้าใจว่า
จันทร์
อะไรอย่างเงี้ย
อังคารไม่มีมึงร้องวันนี้
เจ็บข้อเท้าอ่ะ
7 วันอะเราร้องไป4 วัน
แต่ที่แบบวอร์มเมื่อวานอ่ะกับครูเตยแล้วมันเจ็บ ตรงเนี้ยแบบทำอย่างเงี้ยไม่ได้เลย เหมือน
ไปขอยานวดเขาเดี๋ยวคิวนวด
เหมือนอยากตายเลยอ่ะโอ้โห
พี่คะขอยานวดเส้นหน่อยค่ะ
เขาให้จิกอ่ะแล้วน้ำเป็นคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวที่จิกไม่ได้อ่ะ
ห้องมึงไม่มีใครร้องไห้เลย
ขอยานวดหน่อย
ไอ้จักรจันทร์ร้องไห้คนเดียว
มีจักรจันทร์คนเดียว ไม่ได้ร้องฟูมฟายด้วยร้องแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวแล้ว
ร้องเพราะกลัวครู
นี่ร้องแต่คนแรกเลย
ง่ายๆนะ
พี่ภูมิคนแรกเลย
พี่เมย์ก็ร้องไห้ยากๆเลยร้องไห้ไปสองสามรอบ
หนักมากหนักมาก
ร้องไห้สองสามรอบ
เวลาผมหาวิธีการเรียนผมคิดถึงฝึกตัวเหตุ
โลกอ่ะคือเรื่องสุดเลย
ไม่ไปเห็นในหนังด้วยไอ้หนังเรื่องแบบ ไอ้มันเป็นหน่วยดับเพลิงผมก็มีคิดไปเรื่อย
ขอยานวดหน่อยค่ะ
คือแบบ
นวดเส้นนะคะ
พี่ภูมิก็เพลงก็โอ้ให้แล้วเกิน
ของพี่ภูมิโหดจริง แต่ของพี่อาคิวโหดกว่า
คือตลกตอนแรกคลาสเราเดินมาอยู่
หิวมากเลย
กับครูกุ๊กไก่หมดเลยเดินกลับมาเหลืออยู่3 คนมีพี่แม็กมีปอนมีน้ำตอนแรกงงคลาส
ตอนแรกก็ไม่โหดหรอก ตอนแรกก็ไม่หมดคิวลืมเนื้อหมดเลย
ลืมเนื้อเหมือนกัน
คิวแค่จำ
ปองซ้อมหนัก
เมนหลักที่คิวจะพูดเลยตอน
แรกก็จะไม่กิน
แค่นั้น
แล้วตอนนี้ล่ะ
เปิดเท่านั้นแหละ ไม่หยุด
ตอนนี้ยังลืมพรุ่งนี้
นี่ขนาดนั้น จะหาย
วางแผนมา
ใครกิน
ซ้อมอะไรก่อน
หมดแล้ว
เต้นก็เต้นไปก่อนใช่
เอาได้ดีได้ดี
พูดได้คำเดียวว่าหมดละ
สามชิ้นเมื่อกี้หมดละ
หมดละ
ไม่งั้นวิปครีมแน่
เต้นพร้อมร้อง
หมดละ
เพื่อสามชิ้นเมื่อกี้หมดละ
เดี๋ยวนะอุ่นอีกอันไหม
ใช่
มาหลายวันแล้ว
เหมือนตอนซูเปอร์แมนแล้วลืมทำเดียวไอวิชแดดออกไป ต้องที่เป็นร้อยรอบเลยนะรู้ป่ะ
ต้องยืนกดดัน
ตอนที่พวกเราที่แต่ท่อนนึงถึง100 รอบป่ะถึงนะ
คนไหน
ที่อันซูเปอร์แมน เป็น100 รอบนะพี่
ซ้อมเหรอ
พี่เป็น100 รอบเลยพี่ต่อท่อนนึง
รวมๆกันหลายร้อยอยู่
ไอ Can Stand to Fly อ่ะ
เมื่อกี้ตอนเล่นเราให้น้ำเล่นเป็นแม่ หอมน้ำไปหลายฟอดเลยทั้งหอมทั้งกอด
ดูดปากได้พูดมาแล้วเนี่ย
รู้ป่ะเขาเล่นเป็นแม่ผม ตัวเรียว
ปอนเล่นเป็นแม่ให้พี่แม็กนั่งหลับ
ตามได้เป็นแม่ทุกคน
อะไรคือนั่งหลับ
คือเล่นเป็นแม่พี่แม็กนั่งหลับ
ตามได้เป็นแม่
มาห้องนี้สิ ไม่มีหลับอ่ะทุกช่วงพีคทุกช่วง
คือขึ้นมาทุกคนคือแบบเอาอีกละ
คือถ้ากูเป็นคนแรก
เอาง่ายพริกที่หนูอ่ะพริกที่หนูอ่ะ
ร้อง
แล้วมาภูมิไฟด้วย
ทำไมถึงร้อง
มันเศร้าจริง
มันไม่รู้ความรู้สึกอ่ะ
มันร้องมันค่อยๆบิวมุกนี่เพลงยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่ได้เริ่มพูดเลย
น้ำตาคอแล้วจ้ามุก
แม่มาก่อนแล้ว
แม่บอกมุก <laughs> ลงมาแล้ว ไวมาก อยู่เนี่ยวนเวียน
พยายามแบบไม่มองไม่มอง
เออพยายามไม่มอง
คือมันจะโอเคมากถ้าเป็นคนแรก
ไปแล้วแบบ
เอาร้องไม่
ต่อแล้ว
คิวเป็นผู้ชายที่ sensitive มาก
ลุกขึ้นเลย
ร้อง
พูดใส่กล้อง
ตอนรอก็มาละ นี่ยังไม่มานะเอาพูดใส่กล้องพอพูดใส่กล้องโอ้โห
มาเต็ม
มีหน้าล่ะกล้องห้องเราไม่ขยับไปเยื่อเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องไม่หาห้องเรา
แบบห้องนี้ดราม่าจริง dark มาก
นี่เนี่ย
มาหอด
บริการแล้ว หัวใจ
แต่ฝั่งนี้แต่เพลงแบบ
ใครเป็นพ่อเอ้ยใครเป็นแม่
พรุ่งนี้จองเป็นแม่
แต่ฝั่ง
อะไรคืออาบน้ำเสร็จแล้ว
เออใช่
เออ
เตือนกันนั่นแหละ
แล้วเป็นไงบ้างหาย
ทุกเพลงเลยทุกเพลงของพี่ปูน
เอามาลัก
หนูคนเดียว
พวกนี้ดีขึ้น
ไม่เพลงที่แบบ
พี่หมวยเขาต้องกินยาไหม
กินเปล่า เผื่อหาย
พี่โดน
ขึ้น
แกล้ง
ไม่อันยาของพี่หมวยบอกเขาก็เคยให้นะเพราะ
เป็นเยอะ
ร้อง
ไม่อีกตัวหนึ่งอันนี้ที่เอามา
ขึ้นแรง
ขึ้นหน้าแล้ว
ที่เราเคยเป็นมา
แม่บอกมุก <laughs> ลงมาแล้ว ไวมาก อยู่เนี่ยวนเวียน
พยายามแบบไม่มองไม่มอง
เออพยายามไม่มอง
คือมันจะโอเคมากถ้าเป็นคนแรก
ไปแล้วแบบต่อแล้ว
เอาร้องไม่
คิวเป็นผู้ชายที่ sensitive มาก
ลุกขึ้นเลยพูดใส่กล้อง
ร้องตอนรอก็มาละ นี่ยังไม่มานะเอาพูดใส่กล้องพอพูดใส่กล้อง โอ้โห
มาเต็ม
มีหน้าล่ะกล้องห้องเราไม่ขยับไปเยื่อเลยต้องไม่หาห้องเรา
ทำไมอ่ะ
แบบห้องนี้ดราม่าจริง dark มาก
นี่เนี่ย
มาหอด
ไม่กล้ากิน
บริการแล้ว หัวใจ
แต่ฝั่งนี้แต่เพลงแบบ
ใครเป็นพ่อเอ้ยใครเป็นแม่
พรุ่งนี้จอง
เป็นแม่อะไรคืออาบน้ำเสร็จแล้ว
แต่ฝั่ง
เออใช่เตือนกันนั่นแหละ
เออแล้วเป็นไงบ้างหาย
ทุกเพลงเลยทุกเพลงของพี่ปูนหนูคนเดียว
เอามาลัก
พวกนี้ดีขึ้น
ไม่เพลงที่แบบ
พี่หมวยเขาต้องกินยาไหม
กินเปล่า เผื่อหายขึ้น
พี่โดนแกล้ง
ไม่อันยาของพี่หมวยบอกเขาก็เคยให้นะเพราะ
เป็นเยอะ
ร้อง
ไม่อีกตัวหนึ่งอันนี้ที่เอามา
ขึ้นแรงที่เราเคยเป็นมา
ขึ้นหน้าแล้ว เพราะว่าพี่มันสิวมันขึ้นเยอะอะแล้วมันเป็นผื่นใช้ยาพี่ทายัง ทายาพี่แต่ว่าหยอกใส่มือยาวมือปาดหยอกใส่มือ
ยาแก้แพ้ไหม
หยอกใส่มือไปทา
ล้างเองสิ
ทาให้หมดทั้งตัวเลย มีตรงไหนทาให้หมด
ไหนเอง
เป็นกันทั้งหลายคนใครแล้ว
พี่ล้างเองนะ
น่ากลัวมากน่ากลัวผม
เดี๋ยวพี่ภูมิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ภูมิ
อย่างแรกคือ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวให้ล้าง
อย่างแรกคืออะไร
มีหน้ามันเลยกลัว
นี่เหรอ
อย่างแรกคืออะไร นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
เอาเออตั้งแต่เมื่อไหร่อุ้ยมันมาตอนไหนเนี่ย
อ๋อครู เออไม่เยอะขนาดนี้นะ
ล้างไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออล้างไปแล้วนี่หมดแล้วตอนแรก
เอ้ยแม็ก
จานมาใหม่จานมาเพิ่มเหรอ ไม่เพิ่มดิ อย่างนี้
เยอะวันตาย
เฮ้ยเอาไงดีมันไม่อิ่มอ่ะ
ร้อยผมเต้นเลยโอเคครับ
อันไหนอร่อยอันไหนอร่อยสุด
เออเต้นเต้นอย่างนั้นไม่มีจังหวะเลยนั้นไม่มีเลย
กินนี้
โอ้เป็นคนร้องไห้ไง
ขอพี่กิน
ไม่หรอกเมื่อกี้ feel มันได้จริงๆไง
ครูนะครู บิวจนได้อะ
มันก็คิดไม่ออก
โหลองมาอยู่ห้องนี้
เออเมื่อกี้เขาบิวของแม็กว่าอะไร
บิวทุกคนแหละแต่อยู่ที่ว่าเป็นอารมณ์ไหน
ตอนแรกก็ว่าจะซ้อมนะ
ตอนที่เวิร์กช็อปแบบแม่ป่วยอะไรเงี้ยมันคนละ feel
ซ้อมไม่ไหว ปวดขามาก
แล้วร้องไห้ได้แต่เนี่ยมันร้อง ก็ได้แค่แบบแค่นี้แต่ครูบอกครูก็ต้องการให้ว่ามันไม่ได้เพลงตก
เครียด
มันเป็นต้องร้อง
เครียดเพลง
เพื่อทำไม
เต้นเพลงไม่พอ
แค่ feel
แต่เห็นว่าครูแต่ละคนจะมีลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนเลย ตอนแรกครูไก่นึกว่าเป็นคนแบบสอบๆนะ โมตี้ปบปับปบปับ
นี่ล่ะ
ฮะ
เจอเข้าไปที โอ้โห หวั่นไหว
ครูเบลก็อีกแบบนึง ครูฮะชื่ออะไร ครูอีกคนนึงอะ ที่ไม่ใช่ครูลูกแก้วไม่ใช่ครูเบลไม่ใช่ครู
ครู ปอปา ชื่ออะไรนะ
ครูฟาง
เออ
อีกแบบนึง
นี่มันชอบนึกไปถึง feel นั้นตลอดตอนนี้เนี่ย
พอแล้ว
มันนึกไปเองจริงคือแบบ มันต้องอยู่ในบรรยากาศอ่ะ
ร้อนไม่น่าเริ่มกินเลย
พี่ก็ร้องไห้ที่ผมพูดอะ
เปล่าของ
โอ้ยมันสุดเลยน้องดึง
ไม่มองใครนะมองกล้องเดียว
คัด
แล้วไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นตัวเองพูดอะไรไป
ครูอะพังเลยอ่ะ
ฮะ
ครูอะพังเลย
ครูก็ร้อง
พูดจริงพูดเล่น
ครูร้องของทุกคน ครูร้องหมดเลย ตื้อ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 
หน้า
จำได้แค่ว่าอะไรวะ
แต่ของเมย์เราก็ร้องนะ
เคยบอกรักทุกคน
ผม
กินไม่หมดเปล่า
ผมไม่คิดเป็นเนื้อเพลงแต่มันออกมา
มี Slurpee อีกแล้ว
อ๋อคิดเนื้อเพลงไม่ออกเลยค่ะแล้ว
เหมือนกัน
เตือนกันแม่ตาหวานบ้าน
ขอยังไง
ให้หลงเมืองฟ้าหลงเมืองฟ้าลืมบ้านเรา
ขอยังไง
นิ่ง
จะรู้ขอยังไงอ่ะพี่ครับขอยานวดหน่อย
ไม่ใช่ต้องพูดอย่างนี้